สวัสดีครับ ผมหมอเล็กบ้านเนินขามครับหมอพื้นบ้านมาพบพ่อพี่น้องเพื่อนๆทุกท่านเช่นเคยครับมื้อนี้ครับ ก็มีสิ่งดีนำเสนอเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็จะ พามาเบิ่งสมุนไพรนะครับ ที่ได้ อ่าหามาจากป่านะครับแล้วก็ซับไว้นะครับ ผม ซับไว้นะครับ เป็นสมุนไพรเด้อครับ ก็คือนะครับ กำลังเสือโคร่งครับพ่อแม่พี่น้อง กำลังเสือโคร่งเนาะ นะครับ นี่ครับ กำลังเสือโคร่งนะครับ อืม ซับตากแห้งเรียบร้อยครับผมหนึ่งกำมือนี่ครับ นี่ครับ กำลังเสือโคร่งสรรพคุณนะครับพี่น้อง สรรพคุณนะครับ หนึ่งกำมือต้มใส่น้ำท่วมยานะครับต้มแค่เดือด รับประทานก่อนอาหาร เช้าแลงนะครับ บำรุงกำลังบำรุงร่างกายบำรุงเลือดนะครับ แก้เส้นเอ็นพิการนะครับ แก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะครับ และก็ซอยในเรื่องเสริมสร้างสมรรถภาพของท่านชายนะครับ กำลังเสือโคร่งพี่น้องนี่ครับผม ได้ทั้งต้ม และดองสุราครับพี่น้องนะครับ ครูบาอาจารย์เพิ่นว่าจังซั่นเนาะ ใส่มาเตเตปูเตญานะครับ นี่กำลังเสือโคร่งครับพี่น้อง นะครับผมฝาก ติดตามกดแชร์กดไลค์ในเด้อครับพี่น้อง ผมหมอเล็กบ้านเนินขามจะได้มีสิ่งดีมาต้อนมาฝากพ่อแม่พี่น้องประจำนะครับผม ฝากเด้อนี่ครับ ก่อนจะกินจะใช้สมุนไพรสอบถามผู้รู้ก่อนเด้อครับพี่น้อง สวัสดีครับ